โอ้โห กูตัวแรกกาเลน
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove.
แค่นี้
I gotta take what I hate and finally make a move.
รอตั้ง นาน
I think of you and all the shit you don't do.
เอาไปลงเลยนะ
Well, I'ma make hella sure that I don't become you.
บางลีมาแล้วมา แล้ว
I have no regrets, yeah, I'm tied up my chest.
กินปลากอสายน้ำเช้า เลยครับ ข้าง หน้ามันเป็นสายสลิงครับ
I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens.
โอ้โห เจอเว้ยมึงเจอของจริง เลย
Pass me the mic and I'll show you with action.
พระเจ้า บังลีโชว์หน่อย
บางลีโอ้โห
ไหวไหม ดูครับท่านผู้ชม
นี่ครับสุดยอดครับที่นี่บ่อไลฟ์สไตล์นะครับเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยสิบสี่โลสวัสดีครับพบกับผมนะท็อปนะครับในช่อง TOPบูรพาแพ้ทีวีวันนี้เหมือนเช่นเคยครับมาอยู่กันที่บ่อกระพงไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับวันนี้เป็นปลาซิงนะครับสองร้อยโลนะครับวันนี้มาลุ้นปลาใหญ่กันด้วยครับนี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ผมก็มาคนแรกนะครับยังไม่มีใครมาเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นนะครับผม มาครับนี่น้ำมงคลนะครับนี่
ครับผม
ห่างหายวงการไปนานแล้วครับเนี่ย ติดธุระ
ติดธุระฮะ
ช่วงนี้คนก็ทยอยเข้ามาแล้วครับเนี่ย โอเคครับ ในช่วงเช้านี้ผมก็ใช้เป็น ปลายางของนักก้าวนะครับผมเนี่ย จี ที ยิกตัวสามนิ้วนะครับนี่ตัวนี้ สีเขียวเหลืองครับสีเท็กซี่นะครับ หัวสิบครับตัวนี้บ่อลึก เหมือนเดิมครับ นี่เดี๋ยวก็รอชมผลงานกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับที่เด็ดเลยครับตัวนี้ อย่าดังอย่าดัง อุ้ยตายแล้วจะแชมป์เว้ย เชื่อยังมันอยู่ตรงนั้นแหละ อุ้ยอุ้ย โอ้โหโคตรลึกเลย ทั่วบ่อเฮ้ย ไม่ได้สัมผัสอะไรเลยนั่นเองนะ ไม่ได้สัมผัสเลย โอ้โหสะกิดไม่ได้นะสะกิดไม่ได้เลย อะไรลูกพี่ขอสัก โอ้ยโอ้ยบังลีโอ้โห ติงอ่ะ
แหลมแล้วเว้ย ใครตกปลามันต้นแหลมโต
อะไรวะเนี่ย อย่างลึก โอ้โหกลางพอดีว่ะ ตายแล้วก็ต้องหนีแล้ว
ไปดิตามหา
อืม
ตัวแรกก่อนไปเร็ว
หลังแล้วโทษนะครับผมนั่นเองก็
เอ้ย
<laughs> ขอด้วย
นั่นแหละแล้ว
ไม่เอาเลย
ไหวไหม บางแก น้าอ้วนแกไปแล้ว สบายแล้ว
ไม่กระแทกเลยไม่ตึกไม่ตักเลยฮะ
ไม่กัดเลยแต้มเดียว
นี่ ตายแล้วกิน ต้องกระดกแล้วมั้งเนี่ยกินกระดกเหรอ
มันกระแทกไอ้เหี้ยแทบล้ม วัด
มันแน่วันเนี้ย
ตายแล้วไม่สัมผัสเลยวะ
ไม่สัมผัสเลย
มันกัดยัง
เหี้ยพอกูอยู่ฝั่งนี้คือขึ้นฝั่งนู้นวันเนี้ย
มันกัดยังไง ไล่หาระดับไม่เจอเลยเนี่ยกลับกลับกลับ ไม่สะกิดเลยครับ เนี่ย ไม่ยั้งเลยเนี่ย <laughs> อะไรมากอไปกินเลย สิบสิบขอสิบครับ ติดพื้นเลยเนี่ย อย่างบ้าเลยนั่งมองเขา <laughs> ไม่ได้คนละ โอ้กอยังติดจะไม่รู้ติดยังไงละ เออ นี่ผมก็เรียกซื้อมายาวเนี่ยขูดด้วยเนี่ย ยังไงน้ำเช้าก็ต้องเอาให้รอดครับวันนี้ เก็บปลาเก็บปลา โอ้โห กูตัวแรกกาเลน <laughs>
ได้กันแลนเหรอ
เออ น้ำเช้าไม่เอาอ่ะ โอ้โหเบรกเด้าเลย ไม่ถอดล้างเลย เขาเดี๋ยวนะ โอ้โห
เช้าไม่เอาเอาน้ำบ่ายอ่ะ
โอ้โหน้ำเช้าไม่ได้เลยสักตัวเลยเนี่ย
เยอะมากเลย
เบาน้องเบา
อืม
เอาสักตัวหนึ่งเถอะ ครับได้ได้ จะโดดแล้วนะ ผม โอ้โหแรงเลย
แรงดี
น้ำลึกนี่มันแรงนี่หว่า
แรงนะต้องปล่อย
โอ้โห
แรงดีหายเลย
โอ้โหน้ำลึกนี่
อืมพวกนี้ยิ่งวิ่งดี
โอ้โห
เอาละครับใจเย็น
อ่ะ โอ้โหไม่หงายเลยอะ
ใช่ มันไม่ มันไม่ยอมหงาย
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับตัวแรกมาแล้วโอ้ตายอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยละทั้งวันอ่ะ
เราก็เพิ่งตัวเดียวเอง
เออ ตัวแรกนะ <laughs> ตัวแรกก็กาแลนนะ <laughs> จิกๆรัวสีเขียว นี่น้ำเช้าศูนย์ตัวนะครับตอนนี้ แย่แย่วันนี้ อะไรวะเนี่ย โอ้โหกระชากไป
ตัดตันเด้ง
โอ้โห พายมาอยู่อะไรวะเหน็บ กัด สองสามรอบแล้วหางขาดไปเลย กัดหางอย่างเดียวไม่กัดตัวแปลกนะ ฮะไม่รู้ หางหางขาดไปเลย หางด้วนเลย โอ้มันกัดหางนี่เหรอตัวไม่กัด ตาแล้วหางขาดเลย อย่าให้แรงกว่านี้ลมแค่นี้พอละ ลมแรงกว่านี้ก็ อื้อหือนี่แหละ รอตั้งนาน โอ้โห
ไปเองนะ
ครับผมแปะแล้วเนี่ย ครับผม
ตกตกได้อีก
ขอเล่นสักแป๊บหนึ่งนะ
ร้อนให้ใครวะ
อะไรแปะดีพอแล้ว
คอย
แน่แน่
ปลาชุดเดิมดีกว่า
โอเคครับผมโอ้ยโดดออกอะ ครับผมขอบคุณครับผม
เบาก่อนนะ
โอ้โหมาแล้ว ถึงหลังนะอ่ะ โอ้นี่มิดคอเลยส่งเลยเนี่ยแป๊บหลายรอบละผม
อย่าอย่าช้อน อย่าช้อน
นี่มิดคอเลยนะครับเนี่ยสีดำ ล็อกปึกตัวนี้นี่สีดำเกตนะครับผม เป็นไงล่ะ เรียบร้อย จีน วัดโรงเรียนจีน เฮ้ย ผมหัวหน้าเอมาแล้วนี่ อืมปลาขึ้นกลางบ่อเลยปลาใหญ่ นั่นนั่นนั่นนู่นละ เฮ้ยฝั่งดินใหม่มันกัดดีฝั่งนึง นี่ไงนะเอเนี่ยนี่ไง กำลังดูเขาอยู่เลยอ่ะ <laughs> มิดเลยมิดด้ามเลย แรงดีน้ำลึก เชือกเพียบเลยเชือกใครเนี่ยยังยาวเลย นี่เชือกใครเนี่ยยังยาวเลยเนี่ย โอ้ ยังยาวเลย ครับ นั่นนะ นั่นเอมานั่นนะนี่เต็มปากกันนะเอ เล็กฟอกสีดำ สามละสามละ นี่สีดำ โลกว่าเนี่ย นี่น้ำคนโอ้สวยสวย
ผม
โอ้โหนี่ มาของดีๆเลย
ของดีเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหขาด
ซ่อมแล้วซ่อมอีกเนี่ยดู
ไฟแช็กลนหรือยังไงนะนี่ โอ้สุดยอดสุดยอด วันนี้มาดีเลย แย่เลยเจอปลานิลขาหมดเลยอะโอ้โหนู่นอุ้ยใหญ่ อุ้ยใหญ่ใหญ่ ใครบังลี่อะ โอ้ อุ้ย ฮะ เอ้าบังลีโดนเหรอ โอ้โหมามามา กำลังจะมาตีเขาอีกทีเลยโอ้โหโดนซะนะ ไปนู่นแล้ว โอ้โหตุ้มเลยอะตายแล้ว
ว่าแล้วมันเงียบผิดปกติ
เออ
มันเงียบผิดปกติ
บังลีนะกอเหรอครับ สายกอมาแล้วโอ้โหมาอีกแล้ว
เตรียมสวิงหน่อยครับโอ้โห ไม่รู้ไซส์ไหนนะครับตะกี้กระโดดขึ้นมาแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาไปลงเลยนะ นี่บังลีมาแล้วมาแล้ว กินปลากอสายน้ำเช้าเลยครับเนี่ยข้างหน้าเป็นสายสลิงนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหเจอเลยมึงเจอของจริงเลย นี่ครับบังลีเจอของจริงแล้ววันนี้สิบกว่าโลขึ้นอ่ะ
บ่อแล้วครับ
สิบโลขึ้นอ่ะสิบสี่โลแล้วบ้างเนี่ยตรงเนี้ย
นี่มานี่ดูอยู่นี่
โอ้ยสวิงช้อนได้ไหมเนี่ย
ตึงตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้ยนิดเดียว
อุ้ย
นิดเดียว
อันใหญ่ขออันใหญ่หน่อยนะนั่นน่ะอันนั้นน่ะ ขอไอ้นั้นน่ะ
นี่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 หลัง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 นี่สวิง ฝั่งนี้ฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้เลย นี่ครับใหญ่โอ้โหสิบสี่โลเลยตัวเนี้ย โอ้โห
เรียบร้อยเลย
เอ๊ขึ้นแล้ว
เอาขึ้นฝั่งไว้ครับ
ไม่ดึงตรง
เอาคีบมาคีบหางขึ้นช่วย
สองคนสองคน นู้น
พังแล้วหวิงพังแล้ว
เอามือมือจับสวิงอ่ะจับสวิงขึ้นมาเลย
หวิงพังแล้ว
อุ้ยหนักหนักหนัก
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
โอ้โห
เอา
สับประหลาด
บ้า
บังเอา
โคตรบ้าเลยบ้าไปแล้วดูดิโอ้โห
บางลีได้
โอ้โห
บางลีได้สิบสี่โลครึ่งนะเนี่ยเพิ่งเอาขึ้นเลยเนี่ย
โอ้โห
ตัวใหญ่เนี่ยใหญ่สุดมั้งเนี่ยตัวนี้
สุดแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห
ปลาหรือควายเนี่ย ปลาไม่ใช่ควาย
ขึ้นมาแล้วครับ
สุดท้ายเจอสลิงเขาให้เรียบร้อยเลย
ยอดไปเลย
เต็มปาก
ลีร้อยหนึ่งขายไปเนี่ย โอ้โห
โอ้ผมซื้อต่อครับ
อ้าวปลาพงตัวร้อยอ่ะ
สามร้อยครับเอาสามร้อย
โอ้เรียบร้อยเต็มปากเลย
โอ้โห
ไม่มีหรอก
นี่คีบคีบกระโดงหลังมาก่อนดิให้ให้มันลอยก่อนคีบกระโดงหลังมัน
แล้วเป็น อ๋อสวิงมันเป็นมันเป็นผ้าอย่างเงี้ยออกยาก
เออมันติดสายไม่เป็นไร
น่ะได้ยกออกง่าย คีบกระโดงหลังมันน่ะ
เอาออกก่อน
โอ้บอกว่าจะกลับมาเอาปลาใหญ่ก็มาจริงนะ
สิบสี่ตัวนี้ชัวร์เลย
ใหญ่ ยังใหญ่
ติดข้างล่างเลย
โอ้โห
เอาน้าหลานก็มาทันอยู่เหรอ
บริเวณมุมปากเนี่ย
ดูหางดู
หางหรือฝ่ามือพอดี
หางกับมือโอ้โหพระเจ้า
สิบสี่
บางทีโชว์หน่อย
บางนี่โอ้โห
ระวังคันระวังคัน
ไหวไหม ดูครับท่านผู้ชม
นี่ครับสุดยอดครับที่นี่บ่อไลฟ์สไตล์นะครับเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยสิบสี่โล
โอ้โห เอาช่างให้ดูเลยครับ
มีที่เดียวเลยนี่ นี่แถวเนี้ย
โอ้โหนี่มันสับประหลาดชัดๆเฮ้ยทำไมมันเหลือสิบสามแล้ววันนี้
ในย่านเนี้ย สิบสามเหรอ
โลไม่ดีเลย เฮ้ยมันอันคือไงสิบสี่โลยังอยู่
เฮ้ยมันไม่ใช่สิบสี่ครับตัวนี้มันตัวสิบสาม
สิบสาม สิบสามโล
วันนี้ สิบสี่ยังอยู่ครับ
สิบสี่โลครึ่งยังอยู่
สิบสี่ยังอยู่นะครับไอ้ตัวนี้สิบสามโลนะ
อยู่ที่โทรศัพท์
อันนี้สิบสามมันรัน
ใช่ครับอันนี้ตัวรองครับ
โอ้ โหตัวรองนะเนี่ย
ไอ้นี่ขนาดตัวรองนะครับไม่ใช่ตัวใหญ่สุดนะ
โอ้โหสุดยอดเนี่ยบางในมาทานเนี่ย โอ้โห
โอ้โหโทรศัพท์เข้า
เอาตังค์กูถือปลาน่ะ
สั่นสั่นสั่น
ลงถือปลา
ไม่ใช่โทรศัพท์สั่นนะคนสั่น
โอ้โหไม่เคยได้นะเงี้ยนะใหญ่อย่างงี้นะโอ้โหดูดิ
นะกล้องเปลี่ยนหน้าเฟซไหม
มันกัดอะไรเนี่ย
ผมขอเท้าทาบมือนะดูดิ
กระดี่ครับไม่ใช่ครับไปยะ
พัตเล่เหรอ
โอ้โหดูดิสองมือแล้วบางทาบอ่ะ
ไปยาง
โอ้โหลุยเอาอะไรมาทาบอ่ะใหญ่ใหญ่จริง
ใหญ่จริงครับ
เนี่ย
มันละคาดเลย
โอเคบ้างเนี่ยเยี่ยมเลยนะ
สวัสดีครับครับ
ครับผม โอ้ยมาถึงแล้ววันนี้
มาถึงแล้วมาถึงเวลาตายฮัลโหลว่า นี่นะครับ
ปึ๊กเลยอ่ะ
ตามนี้เลย ได้อยู่ อย่างที่บอกเลยนะครับ ใครมีฝีมือมาเอาไปนะครับ
ดีนะครับยินดีด้วยครับกับบังลีครับ
เข้าปากนะครับ เราให้เลยนะครับ
เห็ดเท่ากะลา
นี่
แต่อย่าง
ปลาเท่าถ้วยเนี่ย
แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าติดเกี่ยวข้างอะไรเงี้ยขอให้ปล่อยไปก่อน
บริเวณมุมปากนะ
นะครับแต่ถ้า
ที่บางทีลงบางทีบางที
ได้อย่างนี้เราดีใจด้วยนะครับผมตบมือให้เลยครับ
ครับผม
บางทีลงไปแกะ
สวัสดีครับ
ครับยินดี
โอ้
เบ็ดในน้ำนะ
ด้วยครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
วันนี้ได้เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วที่บ่อเรา
สุดยอดจริง
ผมใจ
เจอ สลิงน้ำเช้านะครับเนี่ยหัวสิบโอ้โหหัวน้ำเช้าเลยเนี่ย มันจะไปเหลืออะไรเนี่ยครับเนี่ย
บางทีปล่อยได้เลยใช่ไหม
ฮะ
โอ้โห
บางทีปล่อยเลยเปล่า ฮะ
มาถึงแล้ว
กัดตรงไหนนะ
ปล่อยเลยเปล่า
โอ้โหบรรยากาศ หนักเลยครับนี่
หายแล้วอุตส่าห์
ครับวันนี้ก็
อุตส่าห์วันนี้เดินบอกรอบบ่อนะใครก็ได้ตักให้ผมทีตักให้ผมที
ส่งแชร์ครับผมส่งแชร์วันนี้ ผมก็ได้แค่สี่ตัวนะครับ ผมได้สี่ตัวนั่งเนกได้กี่ตัวครับวันนี้
ได้แปดครับ
โอ้โหนั่งเนกได้ครับนะได้แปดนะครับเนี่ย
ครับผมได้แปด
ผม วันนี้ก็ส่งแชร์ครับมีบังลีคนหนึ่งครับที่ได้ปลาใหญ่สิบสามโลตัวหนึ่งครับวันนี้
มาได้ตอนเย็น
อืม
อยู่ลา
นี่ครับมาได้เลยครับบ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกครับ
พีบี
มีปลาใหญ่ให้รออยู่ครับทั้งบ่อหนึ่งบ่อสองเลยครับเนี่ย โอเคครับผม สวัสดีครับ